คุณหมอนัดมีสิทธิ์ลาประเภทใด A ลากิจเพราะเป็นธุระส่วนตัว B ลาป่วยเพราะถือว่าเจ็บป่วย C ลาโดยไม่รับค่าจ้าง คุณตอบอะไรคะ LAWเคลียร์5วินาที คำตอบคือ B ลาป่วยเพราะถือว่าเจ็บป่วย ถ้าร่างกายของเราปกติสมบูรณ์แข็งแรงดี หมอก็คงไม่นัดใช่ไหมคะ ดังนั้นกฎหมายจึงถือว่าคุณหมอนัดเนี่ยก็แปลว่าร่างกายของเรามีอาการเจ็บป่วยอยู่ จึงต้องนัดเพื่อไปทำการรักษา มีข้อหารือจากกองนิติการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ เป็นกรณีของลูกจ้างที่คุณหมอนัดไปฟอกไตทุกอาทิตย์ ก็สามารถใช้สิทธิ์ลาป่วยได้ เช่นเดียวกัน ดังนั้นคุณหมอนัดลูกจ้างใช้สิทธิ์ลาป่วยได้ นายจ้างก็ต้องให้สิทธิ์ตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นเลยนะ นั่นคือลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริง โดยได้รับค่าจ้าง 30 วันทำงานต่อปีค่ะ เข้าใจกฎหมายแรงงานแบบง่ายๆ ขอฝากติดตามLAWเคลียร์ด้วยนะคะ